สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนปิดตำนาน ฮอนด้าแจ๊ซ ผลิตคันสุดท้ายจากโรงงานในไทยหลังขายมากว่า ยี่สิบ ปี เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าโลกออนไลน์แชร์ภาพการผลิตรถยนต์ ฮอนด้าแจ๊ซ รถยนต์ซับคอมแพครุ่นดังของ Honda ที่ทำตลาดในเมืองไทยเป็นเวลายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี โดยผลิตคันสุดท้ายของโรงงาน Honda ที่จังหวัดปราจีนบุรี มีป้ายเขียนว่า สองพันสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ฮอนด้าแจ๊ซ Last Production Unique Bye Bye สำหรับเจเนอเรชันแรกของ Honda Jazz Fit Slash Jazz เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันหนึ่ง เครื่องยนต์ที่มีขายในประเทศไทยมี สอง รุ่นคือ หนึ่งจุดห้า ลิตร ไอ ดี เอส ไอ และ หนึ่งจุดห้า ลิตร วีเทค ที่เริ่มขายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีระบบเกียร์ สอง ระบบคือ อัตโนมัติแบบ ซี วี ที และธรรมดา ห้า สปีด มีตัวถังแบบเดียวคือ แฮชแบ็ก ห้า ประตู ส่วนเจเนอเรชันที่ สอง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โฉมนี้เป็นโฉมที่ สอง ของ ฮอนด้าแจ๊ซ เริ่มผลิตในญี่ปุ่นในปี พศ สองห้าห้าศูนย์ และเริ่มออกขายในประเทศไทยเมื่อปี พศ สองห้าห้าหนึ่ง มีทั้งระบบอัตโนมัติ ห้า สปีด เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด โดยรถเกียร์อัตโนมัติ Jazz โฉมนี้ปรับโฉมเล็กน้อยใน Minor Change และในเดือนกรกฎาคมปี สองห้าห้าห้า ทาง Honda เปิดตัว Honda Jazz Hybrid ซึ่งเป็นรุ่นที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิง และมอเตอร์ไฟฟ้า หรือ Hybrid สำหรับ Honda Jazz เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทย สำหรับ Honda Jazz เปิดตัวครั้งแรกในไทยปี สองห้าห้าเจ็ด ใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบ ไอ วี เทค ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สิบสี่จุดแปด ที่ สี่พันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที และส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที รองรับพลังงานทางเลือก อี แปดสิบห้า ส่วนโฉมที่ สี่ ของ Honda Jazz เริ่มผลิตในญี่ปุ่นในปี สองห้าหกสอง ไม่ทำตลาดในไทย สำหรับรถรุ่นดังกล่าว มีข่าวการเตรียมเลิกผลิตในไทยช่วงปลายปี สองห้าหกสี่ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ Honda ได้ผลักดันรถรุ่น Honda City Hatchback มาแทน ถือเป็นการปิดตำนานรถขวัญใจวัยรุ่น ลาจากประเทศไทย ทำตลาดเพียงในรุ่นที่ สาม เท่านั้น ถือเป็นรถที่ประสบความสำเร็จรุ่นสำคัญของ Honda ผู้สร้างตลาดรถยนต์นั่งขนาดเล็กในไทย เข้าไปอยู่ในใจคนไทยจำนวนไม่น้อย ตลอดการทำตลาดกว่า ยี่สิบ ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ